ครับในวันนี้ รถไถวัยเกษียณนะครับจะได้ มานำเสนอ เกี่ยวกับระบบยกผานไถ เพิ่มเติมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งมีผู้คอมเมนต์ในช่อง YouTube มานะครับบอกว่าอยากจะให้เสนอแนะเกี่ยวกับ ระบบยกผานไถ มันจะมีอยู่2ชุดนะครับชุดนี้เป็น ชุดยก นะครับโดยใช้กำลังของเครื่องยนต์นะครับซึ่งได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใช้ได้คล่องตัวดีมากนะครับมีสมาชิกถามมาอยากจะทราบว่า ระบบยกที่อยู่ด้านหลัง นะครับมันจะสัมพันธ์กับด้านหน้านี้ยังไงนะครับ ก็จะขอนำเรียนว่านะครับ ตัวสลิงตัวนี้นะครับ จะโยงไปข้างหลังนะครับ ผ่าน ลูกรอกตัวนี้นะครับโยงไปข้างหลังแล้วก็ไปดึงคาน นะครับไปดึงคานตัวที่ มองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคานตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ ดึง นะครับ ดึงคันโยกที่อยู่ข้างหลังนะครับ นี่นะครับเป็นตัวปรับตัวนี้ต้องใช้เหล็กที่ปรับได้นะครับ ถ้ามันไม่พอดี มันก็จะไม่โอเคตัวนี้ต้องเอาเป็น ตัวปรับได้นะครับก็ได้มาจาก ในส่วนของ คันชัก ของรถยนต์ จากร้านของเก่านะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ดีมากนะครับคันโยกตัวนี้นะครับ แต่ก่อนนะครับผมใช้คันโยก โยกด้วยมือนะครับก็ ใช้ได้นะครับแต่มันไม่สะดวกก็เลยปรับ นะครับตัวนี้คันโยกตัวนี้ นะครับ ยาวลงมานะครับ ยาวลงมามีจุดหมุนอยู่ข้างล่างนะครับ จุดหมุนอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้จุดเชื่อมโยงมาหาตัวข้างหลังก็คือตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็จะ ไปต่อกับ ที่ใส่ผานไถนะครับ ผมก็จะไม่ขออธิบาย มากมายเพราะว่าตัวนี้ก็จะเหมือนที่ใส่ผานไถทั่วๆไป ประกอบไปด้วยจุดหมุนนะครับ จุดหมุนตรงนี้นี่ นะครับก็ต้องเอาเหล็กใหญ่ๆหน่อยนะครับอย่างน้อยก็25มิลหรือ1นิ้ว นะครับ อุปกรณ์ในส่วนนี้ เอามาจาก ที่ใส่ผานไถ นะครับมาตัดมา ออกเชื่อมใส่กัน ต้องให้หลายๆตัวหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำหนักทั้งหมดจะมารวมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ออกอย่างแน่นหนานะครับ ถ้าไม่แน่นหนานี่ก็มีโอกาสขาดได้นะครับเวลายกนะครับ นี่ครับ ผมใส่2ตัวเลยนะครับ นะครับคล้ายกับเหล็กรางนะครับก็คือเหล็กที่ใส่ผานไถนั่นแหละครับผมมา ตัด กลับข้างแล้วก็ทำเป็นจุดหมุนตัวนี้เป็นจุดหมุน ต่อมาตรงนี้นะครับ จะใช้คำว่าแขนยกนะครับตัวนี้แขนยก ตัวนี้ก็ต้องเหล็กใหญ่ๆนะครับนี่ก็เหล็ก25 มิลนะครับ เหล็กคออ้อยนะครับถ้าเล็กกว่านี้เอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าน้ำหนักผาน3ผานนี่ มันก็ไม่น้อยกว่า90หรือ100กิโลนะครับ ตรงนี้ สำคัญมากนะครับ น่าจะทำรู เตรียมไว้หลายๆรูนะครับเพราะว่ามันจะ สัมพันธ์กับการออกแรง ถ้าเอาขึ้นมาสูงนี่มันต้องใช้แรงดึงมากๆถึงจะไป ถ้าเอาลงมาข้างล่างนี่ ออกแรงนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถยกได้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้า ท่านมีข้อสงสัยก็ ถามมาได้นะครับ ตัวนี้ก็ ทดสอบมาแล้วนะครับใช้ได้สะดวก คล่องตัวมากนะครับ ที่เอา กระสอบบรรจุดินมาถ่วงหางข้างหลังนี่เพราะว่า เวลาดินแข็งๆนี่ไม่มีแรงกด ตอนนี้ก็คิดไว้แล้วนะครับ ก็จะอาศัยคานโยกหรือว่าคันที่เอามาล็อกตรงนี้แหละ นะครับคันนี้ เวลาดึงมาข้างหลังจังหวะไถก็จะ เอามา ดันตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นตัวกดผาน ตอนนี้ก็ออกแบบไว้แล้วนะครับยังไม่ได้ทำ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับระบบยกผาน ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามา ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตาม รถไถวัยเกษียณนะครับ เน้นการประหยัด นะครับ แล้วก็ไม่ต้อง ใช้กำลังในการออกแรง ก็อย่างว่าล่ะครับ รถมันก็เก่าแล้วนะครับ ก็เดินตาม ปล้ำกันมาตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มก็ยังพอไหว ตอนนี้ก็60กว่าแล้วนะครับ จะให้ไป จับหางไถมันไม่ไหวก็เลยมาขึ้นขี่มัน นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ถ้าจะขายก็ได้ไม่กี่ตังค์นะครับ ไม่คุ้มทุน นะครับ ที่ผมนำมาเสนอในช่อง YouTube นี้ก็เป็นการ แบ่งปันนะครับ ในการนำอุปกรณ์ที่ อาจจะเก่ามากๆนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็จะไม่เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ผมก็มาใช้ ในการ ไถไร่ไถนา ขนดินปรับที่ตัดหญ้านะครับ ก็สะดวกดีไปไหนมาไหนก็สะดวก ขึ้นรถปิกอัพก็ ไปได้ทุกที่นะครับ ไม่ต้อง ทำสาลี่ ลากเหมือนรถไถใหญ่นะครับ นี่เป็นความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับ หากท่านมีข้อสงสัย ถามเข้ามาในส่วนนี้ไหนที่ผมพอจะแบ่งปันได้ นะครับ คิดได้มันใช้ได้ดีก็แบ่งปันกันไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับ